เอาเสือไปอุ้ยเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมาเจ้ามงมาเอาโดนแง่งเกี่ยวเอาแล้วเอายกเจ้าเตยมงไปหยอดเรียบร้อยไหมยังอยู่เจ้าหนึ่งมงมาเรียบร้อยโอ้โห เอาเสิร์ฟมาเอาเปิดหนึ่งเอายก เจ้าเตยมงไปโดนเข่าเจ้าหนึ่งเจ้าหนึ่งยกเข้ามาเจ้าหนึ่งมงมาโดนเข่าเจ้าเตยเจ้าเตี้ยยกไปเจ้าเตยมงไปเรียบร้อย
จังหวะ
เจ้าเตยเสิร์ฟไปเจ้าอุ้ยเปิดหนึ่งเจ้าอุ้ยยกเข้ามาเอายกหล่นเจ้า
วนหนึ่งโอ้
ยกขึ้นไปเจ้าเตยปักเข้าให้เรียบร้อยมาแล้วครับตอนนี้แต้มเท่าโอ้โห
ลูกนี้ครับ
6-6เจ้าเตยเสิร์ฟไป
เตย
หนึ่งเปิด
อุ้ยยก
อุ้ยยกเจ้าหนึ่งปักเข้าให้เรียบร้อย ทีเขาถ้าไปญาติพี่น้องไม่มาเขาก็เลยไม่มากันไปไง
ชอบ หนึ่ง สองยังไง
เอามงไปเรียบร้อยเอายังอยู่
แล้ว
ยกเข้ามาเจ้าหนึ่งปักเข้าให้โดนเกี่ยวหลังเท้าเจ้าเตยโกมลยกเข้าไปเจ้าเตยปักเข้าให้โอ้โห เอาเสิร์ฟมา เจ้าเตยเปิดหนึ่งโกมลยกเข้าไปเจ้าเตยมงไป ยังอยู่ที่เจ้าหนึ่งปักเข้าให้โดนเกี่ยวเอาวิ่งวิ่งวิ่งโอ้โห7-6นะครับเอาเสิร์ฟมาเตยเปิดหนึ่งโกมลยกเข้าไปเจ้าเตยปักเข้าให้เรียบร้อยโอ้โห
ครับแพ้ผม2 เซต
ค่ายตะปูนเตะไปแล้วแพ้ไปแล้วนะครับ เอายกหล่นมาเจ้าโกมลยกเข้าไปเจ้าเตยปักเข้าให้เอายังอยู่โอ้ยเกือบได้นะครับ
ไป
7-7นะครับเอาเสือไปเอาเปิดหนึ่ง เอายกเอาเจ้าหนึ่งปักเข้าให้เรียบร้อยโอ้โห7-7เอาเสือมา
เจ้าเตย
เอาเตยเปิด โกมลยก
ยังไง
ปักเข้าให้โดนเกี่ยวเอาแล้วอยู่ที่เจ้าหนึ่งว่าไงปักเข้าให้โดนเจ้าโมโหเจ้าโกมลเกี่ยวไม่ขึ้นเอาแล้วครับตอนเนี้ยฝั่งบางชันขึ้นไปอีกหนึ่งแต้มเป็น8-7โอ้โห
ผมเตะก่อนเขาจะกลับแล้วบอกนี้
เอาเปิดหนึ่ง เอายก ปักเข้าให้เรียบร้อยโอ้โห
ลูกนี้ที่ 3-2 นะครับผมนะโอ้โห
เอาเปิดหนึ่งเจ้าอุ้ยยกเข้ามาเอายกล้นเอาแล้วอยู่ที่เจ้าโกมลยกให้เจ้าเตยเจ้าเตยมงไปยังอยู่เอ้ย
ล้น
เอาแล้วครับตอนนี้แต้มเท่ากันแล้วครับ
หัวจ้าแจ๊ครับตอนนี้เตะตึงมา8 เท่ากันครับโอ้โหตอนนี้ตลาดหลักทรัพย์วุ่นวายแล้วครับตอนนี้วุ่นวายแล้ว วุ่นวายครับตอนนี้วุ่นวายแล้วชี้โบชี้บ้าแล้วครับตอนนี้ หนึ่งจังหวะ
เปิดหนึ่งเอายกขึ้นมาเอาเจ้าหนึ่งว่าไงมงยอดโอ้โหเรียบร้อยฝั่งสามคนยืนขาตายแล้วครับ
หน้าที่มี อ่ะ เปิดมา
เปิดหนึ่งเอายก
สองเตย
ปักเขาให้เอาแล้วครับยังอยู่เจ้าหนึ่งว่าไง
สะเทือน ยังไงยอดอีกแล้ว
เอามงมาเปิด
แท็กตัวตะกร้อแล้วหนึ่งครั้ง
ยกเอาแล้วครับเจ้าหนึ่งเปิด
มนครับ
ยกเองเล่นเองว่าไงปักเขาให้เอา เรียบร้อย
เป็น มา ปรับเข้าไป
เอาเปิดดึง
เปิด
เอาโกมลยกเข้าไปเอายกล้นยกล้นเอาแล้วเสียหายไม่เสียหายเจ้าหนึ่งปักเข้าให้เรียบร้อย
ฝั่งบางชัน
เสียหายแล้วครับตอนนี้โอ้โหยกล้นไปนะครับโดนเจ้าอุ้ยยกขึ้นมา
ตอนนี้
เจ้าหนึ่งทำโทษทันทีเลย
10รู้ คนโคราชนะ
10-8นะครับเจ้าหนึ่งบางชันนำอยู่นะครับ เอาเสิร์ฟมาเอาเปิดเข่า
ไม่มีระเบิดครับ
เอายกเข้าไปเจ้าเตยมงไปเจ้าหนึ่งเกี่ยวหลังเท้าได้เอาแล้วว่าไงเจ้าหนึ่ง
หยอดจังแจง
หยอดเอาเจ้าเตยได้อยู่โอ้โหเรียบร้อย
ต่อ8ครับ
11-8 เปิดหนึ่งเอายกขึ้นมา
ไป เตยหมุนยังไง
ปักเขาให้เรียบร้อย
8 ต่อ
8-11นะครับโกมลกำลังจะเสิร์ฟไป
โอมปั่นโค้งอยู่
หนึ่งเปิด
อุ้ย
อุ้ยยกเจ้าหนึ่งมงมาเรียบร้อยโอ้โห
ไปครับ
เหลืออยู่200
เตยโกมลยกไม่ข้ามขึ้นมาโอ้โหเกี่ยวหลังเท้า
ปักเขาให้เอาโดนเกี่ยวเอาแล้วเอาแล้วกล้องต้องวิ่งให้หนีให้เจ้าหนึ่งมงมาโอ้โห
เข่าแทบสุดครับ
8-11เอาเสือไปเอาเจ้าหนึ่งเปิดเข้าป่าต้นมะพร้าวแต่อุ้ยยังยกเข้ามาได้เจ้าหนึ่งมงมาโอ้โห
เสิร์ฟซ้ายสุดโอ้โหยักษ์เค ยังกลับมา มาแล้วหนึ่งแต้มเป็นสัน
นะครับมีแต่ให้กำลังใจกันนะครับเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมาเจ้าหนึ่งปักเขาให้เรียบร้อย
ขวา ยังไง เกี่ยวไหมโอ้โหโอ้โห แพ็คบนตะกร้อ
เอาเสิร์ฟมาเอาเปิดหนึ่ง
ยัง อีกนาน เข้ามา
เอายกเอายกล้นเอาแล้ว
ครั้ง
กลัวมวนยกล้นเจ้าหนึ่งทำโทษมาเรียบร้อย
แอดมินบอกมาดูตะกร้อได้2ลูกครับสู้หน่อย
12-9เกมไม่เกม เอาเสิร์ฟมาเจ้าเตยเปิดหัวโกมลยกเข้าไปเจ้าเตยปักเขาให้เจ้าหนึ่งเกี่ยววิ่งวิ่งวิ่งเอายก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 อย่างได้อยู่
หนึ่งเสิร์ฟ เลยเปิด โกมลยกยังไงเป่าไป เกี่ยวซ้ายโดนแขนเปล่ายังไงโอ้ ย
ปักเขาให้เรียบร้อย
โดนแขนครับลูกนี้ คู่ต่อไปอีก
เอาเปิดหนึ่ง เอายก
ยก
ปักเขาให้
เกี่ยว ยก เป่าไป
เอาแล้วไล่มาอีกหนึ่งแต้ม
หนึ่งแต้มครับตอนนี้
เป็น 10-12 แล้วครับ
ไม่ได้แต้มกลับเสียแต้มครับฝั่งนู้นครับ
เอาเสิร์ฟไปเจ้าหนึ่งเปิด
จัดไปหนึ่ง
เอายกเอายกห่างมงยอด
สองเกี่ยวไหม เกี่ยวไหมโอ้โห แพ้พัทยามาอยู่หลังครับลูกนี้
โอ้โห เจ้าหนึ่งชั่งน้ำหนักไว้แล้วนะครับ12-10เกมไม่เกม
มา หนึ่งทำไงไปตรงไหน
เจ้าหนึ่ง
ช้า
เสิร์ฟมาเจ้าเตยเปิดเข่าเจ้าโกมลยกเข้าไปเจ้าเตยมงไปโดนเข่าโอ
แทกมาเตยเปิดเขา โกมลยกดีเหลือเกินติดเข่านิดเดี้ยวครับตรงนี้
ย ยังอยู่นะครับ
หลังร้อนแรงเหลือเกินครับตรงนี้
10-12
เชียร์อยู่ครับแอดมินก็เชียร์ครับไม่ได้ออกตัวเลยครับฝังอย่างเดียว
เอาเสิร์ฟไป
หนึ่งเป
เอาเปิดหนึ่งิ
ด
เจ้าอุ้ยยกเข้ามาเจ้าหนึ่งมงมาโดนเกี่ยวโอ้
อุ้ยยก ไหน แพ็ คโอ้โหแพ็ควิ่งไม่ทันครับลูกนี้ โอ้ถ้าปล่อยแพ็คเกี่ยวหลังเท้าแน่นอนครับลูกนี้แอดมิน้ว่า
เจาเพชรไปอยู่ใกล้นะครับถอยไม่ทันนะครับ
โอ้ย อยากให้แต้มเดี๋ยวจัดไปครับเดี๋ยวจะเตยจัดให้แต้ม12 เท่ามีแน่นอนครับผมบอกเลยครับ
เราลั่นอย่างเดียวพอแพ้ไม่ต้องไปเกี่ยวเขาหรอก
ได้อีเนี่ยครับบอกเลยว่าได้อีเนี่ย ไม่รู้
เอาเสิร์ฟมาเอาเปิดหนึ่ง
แพ็ค เอาละแพ็คได้เปิดตะกร้อตรงนี้ชนะแน่นอน
เอายกเอายกล้นเบาโอ้โห
ผมบอกเลยว่าชนะแน่นอนไอ้แพ็คเปิดตะกร้อตรงนี้ชนะแน่ครับ ผมบอกเลยว่าชนะแน่นอนไอ้แพ็คเปิดตะกร้อแล้ว
มัน10-12นะครับ
ออกตัวไปเลยนะคะมึงอ่ะ ออกตัวไปเนี่ย
เอาเปิดหนึ่งเอายก
หนึ่ง สอง
ปักเขาให้เอาโดนอุ้ย
เอาโอ้ ย ปวดฟันอีกแล้วครับผมแอดมินปวดฟันอีก
จากเกมไม่เกม12-10เอา
ลงหลังเจ้าโกโมนเปิดหนึ่ง
เปิดหนึ่ง เอายก
สอง
เอามงไปเจ้าอุ้ยเปิด
ฟันแหลมโอ้ ย
ยก
ใส่ครับ
มงมาเอา
อย่าวิ่งเข้าครับบังโลหะอย่าโ
โอ้โห
เรียบร้อยครับ
เจ้าโกมลยกไม่ถึงนะครับ
เป็น หนึ่งกับอุ้ยบางชันชนะด้วยสกอร์ 13-10โอ้
เอาชนะไปแล้วนะครับเจ้าหนึ่งกับ เจ้าอุ้ยบางชันนะครับโอ้โห
เสียเงินตาระเบียบครับผมโอ้โห
นี่ครับความมันความเร้าใจที่สนาม
อย่าผูกคอตายต้นเบิกเขือคืนมากเลยครับ
รามอินทรานะครับ เราสนับสนุนการไลฟ์สดโดยป๋าพงเดชนาผู้สร้าง
โอ้โหขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาชมไลฟ์สดในครั้งนี้ครับผม
ข้าวหอมมะลิบังสุรินทร์
คู่ต่อไปครับ เดี๋ยวรอชมคู่ต่อไปตอนนี้แอดมินต้องไปชาร์จแบต
PMJ สปอร์ตของเจ้าบอลเซปัก พร้อมกับเสื้อพิมพ์ลายตะกร้อสวยบุญอุดมสปอร์ตจากชลบุรีเดี๋ยวขออนุญาตตัดคลิปเลยนะครับสวัสดีครับ
เขาขอเสียก่อน โอเคครับ ขอตัดคลิปไปแค่เท่านี้นะครับผมสวัสดีครับผม